แก้วน้ำเก็บอุณหภูมิวัสดุพลาสติก Tritan ที่มาพร้อมกับที่กรองชาข้างในฝาปิดเป็นแบบ สามร้อยหกสิบ องศาสูญญากาศเปิดดื่มได้ถึง สอง step จ้า จะเปิดจิบแบบนี้ก็ทำได้หรือหมุนตรงนี้เพื่อดูดก็สามารถทำได้จ้า สวยๆ น่าใช้แบบนี้แถมราคาดีต่างหากมาดูกัน เป็นแก้วน้ำจากแบรนด์ Bablov ที่เขาทำมาจากวัสดุที่เรียกว่า Tritan จ้า โดยข้อดีของเขาจะใสเหมือนแก้วนะจ๊ะทำความสะอาดง่ายปลอดสารก่อมะเร็ง บี พี เอ ฟรีจ้า แถมเก็บอุณหภูมิได้ดีมากนะจ๊ะลบ ยี่สิบ องศาถึง ร้อย องศาไปเลยจ้า มาพร้อมขนาดกำลังดี เจ็ดร้อยแปดสิบมิลลิลิตรสามารถใส่ช่องวางแก้วในรถได้จ้า ที่กรองชาข้างในตรงนี้ถ้าไม่ใช้นะจะสามารถบิดตรงนี้เอาออกได้จ้า ใช้งานก็ง่ายๆเหมาะมากสำหรับใครที่ชอบเล่นกีฬาทำกิจกรรมกลางแจ้งหรือเอาไปข้างนอกจ้า ทดสอบให้ดูนะจ้าว่าแข็งแรงขนาดไหนแถมเขาสามารถดื่มถึง สอง step นะจ้า เปิดตรงนี้ก็ได้หรือหมุนตรงนี้เพื่อดูดหลอดก็สามารถทำได้จ้า เก็บร้อนก็ได้เก็บเย็นก็ดีแถมมีให้เลือกสองสีกดตะกร้าเหลืองตรงนี้เลือกสีที่ชอบได้เลยจ้า เรียบร้อยแล้วจ้าแก้วน้ำเก็บอุณหภูมิร้อนเย็นจากแบรนด์ Bablov ที่เขามาพร้อมขนาดดี เจ็ดร้อยแปดสิบมิลลิลิตรจ้า วัสดุเป็นแบบ Tritan นะจ๊ะปลอดสารก่อมะเร็งทำความสะอาดง่ายที่กรองชาเขามีมาให้จ้า สวยๆน่าใช้แบบนี้แถมราคาดีต่างหากใครอยากได้จ้ากดตะกร้าเลย